ค่ะสวัสดีนะคะ คุณยายตะวันนะคะวัยหกสิบปีนะคะ นี่คือผลไม้คะแนนนะคะ ส่วนแบ่งของคุณยายตะวันของเรานะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จารีรัตน์นะคะ คุณแม่สอนอนงนะคะ คุณแม่อรุณีนะคะ ท่านแวะมาเมตตาช่วยขยับตะกร้าผลไม้คุณยายๆนะคะ ให้คุณยายๆได้มีผลไม้หวานทานนะคะ แล้วก็ได้มีคะแนนนะคะ เติมน้ำมันรถไปตัดหญ้านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ มากๆเลยนะคะ ทั้งสามท่านนะคะที่มาช่วยนะคะ ขยับตะกร้านะคะ อุดหนุนผลไม้หวานๆช่วยคุณยายช้างทั้งสองเชือกของแม่ควานนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังความมุ่งมั่นปรารถนานะคะนะคะบุญบารมีน้องช้างพระครูประกำคาช้างนะคะจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองท่านและครอบครัวของท่านนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ เงินทองโชคลาภนะคะ หลั่งไหลเข้ามานะคะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ